สวัสดีครับวันนี้พ่อบ้าน พามาเดินหาดราไวย์นะครับก็เป็นอาหารทะเลสดๆตั้งแต่ร้านแรกๆเลยนี่ มันจะมีแผงเล็กๆอย่างเงี้ยจะเป็นชาวเลเลยนะครับขายเองนี่ดู ปิงทะเลนะครับ หอย หอยเล็กหอยน้อยเป๋าฮื้อหอยนางรมแกะนะครับ
ไม่ได้เอาใบยานางไปให้เขาก่อนใบยานางไปให้ที่ร้าน
มาดูกันนะครับนี่ ราคาไม่แพงนะครับซื้อเสร็จปุ๊บ เราก็ไปให้ร้านฝั่ง ตรงข้ามทำกันได้ นี่มาดูกันมีกุ้งมังกร มีกั้งทุกอย่างของสดหมดนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ภูเก็ตกลับมาคึกคักใหม่แต่จริงๆตอนนี้คนยังไม่เยอะเลยปกติจะแน่นกว่านี้
เอาอะไรเพิ่มไหมพี่ดูก่อนได้นะครับ กุ้งมังกรไหมตัวหนึงสองร้อยกว่าบาทสามร้อยเองพี่
อันนี้อร่อยมากนะครับ
อันนี้ลดราคาได้ครับผมโลเหลือโลสามร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
โลสวัสดีครับ
อันนี้นี่นะครับดูกัน อร่อยทุกร้านสดทุกร้านนะครับ
พี่จะมานะ
สดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จแล้วเราก็ซื้อฝั่งนี้แล้วก็ไปให้ฝั่งตรงข้ามทำกันนะครับ
ตัวนี้ได้ไว้ไอ้ตัวนี้แหละสุดยอดตัวแข็งโป๊กเลยสดจาก
ได้ ครับผม
ทะเลหน้าร้านเลยฮะ
ได้นี่ปลาที่ตังเบ็ด
อ่าที่ตังเบ็ดเนี่ยนะทำความสด
ครับผม อ่าเราไปกินซาชิมิ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเนรมิตให้
ขอบคุณมากๆครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรขึ้นมาอีก
นี่ สดๆมากเพิ่งมาจากทะเล
เดี๋ยวดูตัวไหนใหญ่กว่าตัวไหนใหญ่วะพี่อัน ตัวนี้กับตัวนี้ ไอ้นี่เนื้อมันนุ่ม นี่ออกไหม
ไหนได้อยู่ไปนะ ไม่ได้ พูดเรื่องร้องตู้
นี่ห้อยห้อยห้อยซดติดโต๊ะเลยยังไม่ห้อยซดติดโต๊ะ
ค่อยเพิ่งมาแต่ว่าไม่ได้โต๊ะ
ที่สองตัวนะกรุงเทพก็ไม่มี
ตอนนี้กรุงเทพไม่มี
พี่ยกให้ผมก่อน
ใครทำ
บอกกี่ตัววะ
พี่กินหมดไหมสองตัวกินหมดไหม
หมดโอ้หอยหมดสบายครับ
โอโอเคเอามาสามตัวไป
หอยกินหมดแน่นอนครับ
โอเคโอเคได้ ได้ตัว
สามก็กินครับ
เอาตัวนี้มาตัวนี้กันตัว
นี่กันนะ
เออนี่กันอันเดียวให้แกไถ่รูปก่อนมาเลยเออน้
โอ
ี่
อันนี้ของ
ปลานี้ปลาถอดเสื้อเลยนะ
ครับของหายาก
หายาก
หายากในกรุงเทพ
หายากกรุงเทพเรากินเลยเดี๋ยวเราเนี่ย
ครับมาลองกินกัน อันนี้นะครับกุ้งมังกรที่เมื่อกี้เราไปเลือกมาอันนี้กุ้งธรรมดากุ้งมังกรเลนนะครับโลละตอนนี้พัน พันสามนะครับ ถ้าเป็นกุ้งเจ็ดสีเมื่อกี้โลละสามพันวันนี้เราก็กิน แบบธรรมดาก็พอคราวที่แล้วมาเนี่ยผมชิมหมดละกุ้งเลนกุ้งเจ็ดสีกุ้งห้าสี ก็ต้องใช้ความสามารถในการแยกแยะนิดหนึ่งว่า มันก็ต่างกันระดับหนึ่งนะแต่ว่าราคามันต่างกันเป็นเท่าผมว่าแค่นี้โอเคละ กินได้อร่อยกุ้งสดกุ้งเป็นยังไงก็อร่อยครับ นี่นะครับอ๋อนี่อ๋อนี่เขาหั่นมาให้แบบก้อนโตๆเลยนะครับใสๆเลยนี่สดมาก สดจริงๆ เด้ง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 เดี๋ยวเรามา ชิมกันนี่นะครับ เออ อือ สดมาก อร่อยหวานเจี๊ยบเลยครับ อันนี้เนื้อหอยมะระ ผัดฉ่านะครับหอยที่เมื่อกี้เราดูกัน เดี๋ยวผมให้เขาแบ่งครึ่งหนึ่งซาชิมิครึ่งหนึ่งผัดฉ่า ตัวนี้ก็เป็นหอยที่อร่อยมาก อันนี้หอยมะระซาชิมินะครับ นี่ เปลือกเขาเป็นอย่างนี้ นี่ตัวเนื้อ และอันนี้ปลาถอดเสื้อที่เมื่อกี้เราเห็นหน้าตาแปลกๆอันนี้เชฟทำเป็น ทอดพริกเกลือให้นะครับ เรามาดูกันเราจะกินหมดไหม เดี๋ยวมีอีกนะ อันนี้คร่าวๆก่อนกินกันสองคน อันนี้เขาเรียกว่าที่นี่เขาเรียกปลาถอดเสื้อนะครับที่เมื่อกี้ตัวแบนๆเดี๋ยวจะให้มาดูเนื้อเขา ขาวจั๊วะเมื่อกี้กินไปแล้วคำหนึ่งเด้งมาก นี่เมื่อกี้กินอันนี้ไปแล้วนี่ถ่ายให้ดูว่าเนื้อเด้งจริงๆ นี่ครับ ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเดียวนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ย มีรสชาติ หอมนุ่มนวลไม่คาว อร่อยกว่าปลาเก๋า อืม
ถ้าพี่ไปกินภัตตาคารมาแปดพันพี่มาที่นี่ไม่กี่ตังค์
ครับจริงครับ
นะผมผมจัดอาหารให้ยิ่งกว่าภัตตาคาร
จริงครับขอบคุณเชฟมากๆเลย
ดู ดูรีวิวมาเนี่ย
ครับ
ให้มาร้านนี้เท่านั้น
อันนี้ปลาที่ตั้งเบ็ดนะครับที่เมื่อกี้ตัวแบนๆเชฟเขาทำให้อย่างดีเลยนี่เนื้อใสแจ๋วแล้วเขาก็ทำเป็นแบบ ปรุงมาให้ด้วยนิดนึง เดี๋ยวเรามาชิมกัน ใน ชัดไหมอ่าชัดแล้วโอเคจิ้มปึ๊บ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  อือหือ อร่อยกว่าปลาญี่ปุ่นครับบอกเลย เนื้อเด้งกรอบ ไม่เหนียว แล้วก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเดียว ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวาน แนะนำนะครับแนะนำ คือปลาดิบเนี่ยนะครับบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ว่ามีปลาสดๆมาแล้วเนี่ย แค่หั่นหั่นหั่นกินจะอร่อย อยู่ที่ฝีมือเชฟด้วยนะครับในการไล่เลือดในการล้างในการหั่น ในการจัดการมันไม่ง่ายนะครับที่จะหา คนทำได้อร่อยอย่างนี้ในปลาท้องถิ่นพื้นบ้านอย่างนี้นะครับ ก็ต้องแนะนำร้านนี้นะครับเชฟย้งนะครับอยู่ร้านในสุด ของหาดราไวย์เลยนะครับ